บ่เป็นลมตัวมือนี่ ค่อยๆหมุนเด้อหมูอยู่แถวที่สองที่สาม ละมัดเจ้าของ มันบ่คือหมูน้อยๆอยู่ทางหลังเด้อ ขี้หมูขี้หมาตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะไร่รำสู่สายหูสายตาของพี่น้องเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเจ้าภาพนะครับเหล่างามพัฒนา
นี่แหละครับต้นตำรับ เครื่องแต่งตัวแต่งกายนะครับดูแล้ว โอ้กินอกกินใจท่านผู้ชมเหลือเกิน เบิ่งแต่สุดกับ ขึ้นใจแล้วว่าท่านนะ
ถ่ายทอดลีลาการร่ายรำไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานไปแล้วนะครับดูท้ายๆเจ้าภาพใหญ่ตัวใหญ่ตัวจัดการก็ส่งลูกสาวลง อยู่แค่ปหนึ่งปสองนะครับเริ่มขบวนฟ้อนรำอยู่ท้ายๆไปแล้ว เริ่มขยับเข้ามา รุ่นแถวที่สองที่สามก็จะได้เริ่มจับฉลากออก ทีละลายทีละลาย อนุรักษ์เอาไว้นะครับสืบสานกันต่อไปศิลปะและลีลาการร่ายรำ ได้รับการฝึกสอนจาก ผู้ฝึก จากญาติพี่น้องชาวอำเภอพนมไพร ประสิทธิ์ประสาทวิชาเป็นชุดใหม่สายเลือดใหม่ของ บ้านเหล่างาม
มี หลายรุ่นนะครับ มีรุ่นใหญ่รุ่นเล็กเป็นการสืบทอดกันไปนะครับ เป็นจะดีอกดีใจเนาะเมียผู้ใดลูกสาวใครก็ได้ ปัญหางุดหงิดมาอารมณ์บดีปิดประตูให้เมียฟ้อนในเบื้องเด้อ ให้ลูกสาวฟ้อนให้เบื้องลน นะครับความสวยงามเกิดขึ้นทุกอริยบถของการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับดูแล้วก็เป็นที่ประทับอกประทับใจของท่านผู้ชม
ญาติพี่น้องที่เคารพครับ บุญประเพณีบุญบั้งไฟแสลงของพี่น้องเหล่างามของเรา วันนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกๆด้านทุกๆฝ่ายทุกๆองค์กรในท้องถิ่นของเรานะครับ ก็เรียนฝากศิษย์เก่าสิงห์โคกโรงงานเหล่างามวิทยาคมทุกท่านนะครับประมาณช่วงปีใหม่ อาจจะได้ คืนสู่เหย้า ที่สิงห์โคกโรงงานเหล่างามวิทยาคมอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อสมทบทุนสร้าง หอประชุม ก็เตรียมความพร้อมไว้นะครับ ถ้าใครมี เฟซบุ๊ก ก็เปิด เฟซบุ๊ก ของท่านผู้อำนวยการบุญธรรมเหล่าบ้านเหนือนะครับ เชิญชวนพี่น้องของพวกเราศิษย์เก่าทุกคนมาร่วมงานดูการร่ายรำของพี่น้องชาวบ้านเหล่า สายเลือดเก่าและสายเลือดใหม่ผสมผสานกันไป หลังจากรำวันนี้เสร็จจะไปทำสัญญาการร่ายรำอีกห้าปีต่อเนื่องนะครับ ใครออกก็ต้องจ่ายค่าสัญญา ทดแทน ใครจะสละสิทธิ์ก็จะสละสิทธิ์หลังจากรำเสร็จนี่แหละ ฝนบ้านเราบ่ค่อยตก เวทีแห้งวะ โอ้ย ท่านรองนายกสิทธิชัยเอ้ยฝนฝ่ามันคือว่าตกทั้งห่านแล้ววะ ทุกใครยืนถึงมาอยู่แล้วที่เดียว มันกินเป็นกระมูอยู่ทางล่างบ่ เออ
ลูกตะเกียบตามหลังนี่ก็เป็นการลุกคือกันเนี่ยนี่ เอาละครับตอนนี้เป็นการเริ่มแปลขบวนนะครับจะเห็น ความ แตกต่างจากขบวนที่เริ่มแรกนะครับตอนนี้จะเป็น ขบวนที่จะ ปิดท้ายรายการอยู่ท้ายๆอยู่ในท้ายของรายการนะครับ ดูการแปลขบวนนะครับ มีความพร้อมมีความสวยงามจริงๆ การสอดแทรก ขบวน ไม่ว่าจะเป็นการก้าวขา แต่ละครั้งนะครับความยาวความสั้น เป็นผลทำให้ขบวน นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงได้เท่านั้นเลย นี่แหละครับความสามารถของลูกหลานบ้านเรานะครับ
สาวงามนั้นจะอยู่บริเวณตรงกลางของระหว่างสองแถว สองขบวนนะครับเริ่มจะฉีก แตก กลุ่มกันย่อยกันออกไป